เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่นะคะสมมุติว่าเราอยากคลิกนะคะที่ลูกโป่งเสร็จแล้วให้มันมีเสียงด้วยอ่านะคะเราสามารถใส่เสียงได้ด้วยนะคะเราจะไปใส่ตรงไหนล่ะ ก็ใส่ตรงตัวที่มีการตรวจสอบว่ามีการคลิกเมาส์ไหมนะคะเสียงบอกอยู่แล้วก็คืออยู่ที่ sound นะคะอันนี้เราใช้เสียงง่ายๆเลย เรายังไม่เลือกเสียงเนาะวันนี้เราถือว่าข้อมูลเราเยอะแล้ว เราจะใช้เสียงที่เขามีเลย sound play sound pop until done นะคะเมื่อมีการคลิกเมาส์เราจะใส่ข้างบนเลยค่ะอ่าลองดูนะคะว่ามีเสียงหรือยังนะคะครูปิดเสียงไว้แน่ๆเลยนะคะอ่านะคะมันก็จะมีเสียงป๊อปป๊อปป๊อปขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ นักเรียนวิธีการนะคะ นักเรียนสามารถไฟล์นะคะ ให้นักเรียน save now ก่อนนะคะ เก็บไว้ในเครื่องก่อนวิธีการส่งนะคะ ไฟล์ save now พอนักเรียน save now เสร็จนะคะ กดแชร์นะคะเสร็จแล้วก็นะคะสามารถที่จะคัดลอกลิงก์นะคะ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวนะคะ ก็คือคัดลอกลิงก์นะตรงนี้เห็นไหม copy link แล้วก็ไปส่งในเว็บไซต์ครูมน ดอท คอม ได้เลยนะคะ หน่วยวิทยาการคำนวณ สอง หน่วยที่ สาม เลื่อนลงมาด้านล่างเลย จะมีว่าส่งงานเกมยิงลูกโป่งนะคะ ตรงนี้นะคะวันนี้ก็ขอจบการทำเกมยิงลูกโป่งเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ